ความเป็นมนุษย์และการอยู่อย่างมีคุณค่า ถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนใคร รักษาใจตน ไม่ให้เวียนวนอยู่กับความชั่วต่างๆก็ยังถือว่าผู้นั้นยังพอที่จะเจริญงอกงามได้อยู่ ชีวิตของคนเราจะมีความสุขสงบมันก็ต้องมีศีลประกอบไปด้วย ตอนเริ่มต้นเอาแค่ศีลห้านี้รักษากาย วาจาและก็ใจของตนให้อยู่ในทั้งห้าข้อนี้ความดีก็จะประดับเข้าสู่จิตสู่ใจเพราะศีลทั้งห้าข้อก็บอกความดีไว้อย่างถูกต้อง ไม่เบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์ไม่พูดปดมดเท็จส่อเสียดนินทาไม่ประพฤติผิดในกามไม่ลักทรัพย์ยักยอกเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือโกงทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองไม่ดื่มสุราของมึนเมาจนเสียสติ รากเหง้าของศีลโดยแท้ก็อยู่ตรงที่ศีลห้าข้อนี่แหละ จะศีลข้อไหนๆมันก็เริ่มตรงที่ใจนี่แหละถ้าหากว่าใจของคนเราไม่มีศีลต่อให้ไปสมาทานศีลกับพระกับวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม สมาทานศีลมาสักสิบหนร้อยหนใจของตนไม่รักษา ไปสมาทานศีลมา มันก็เปล่าประโยชน์